ในคลิปแรกนะครับ เราแกะกล่องแล้วก็รีวิวตัวเครื่องไปแล้วสำหรับ PlayStation 5 ที่เป็นชุด Bundle God of War นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำเรื่องของการติดตั้งใช้งานจริงและการ setup ตัวเครื่องกัน มาเริ่มที่การต่อใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไฟเข้ากับตัวคอนโซลเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเชื่อมต่อตัวสาย HDMI นะครับ ที่เป็น HDMI เวอร์ชัน2.1 นะครับ ผมใช้สายของ Audio Quest นะครับ แทนสายที่แถมมากับตัวเครื่อง ไปเชื่อมต่อกับทีวี Sony Bravia 65X 90H นะครับ ซึ่งรองรับ 4K 120 Hz รุ่นแรก ๆ เลย ต่อสายแลนเข้ากับตัวเครื่องนะครับ เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะไปต่อกับพอร์ตแลนของ ONU นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นเราเตอร์สำหรับจ่าย IP ให้กับตัวเครื่องด้วย ตัวนี้เป็นทั้ง ONU นะครับ เป็นเราเตอร์แล้วก็เป็นตัว Wi-Fi Hotspot ที่เป็น Access Point ด้วยนะครับ เป็นอุปกรณ์ของ AIS Fiber นะครับ ผมซื้อโดยใช้สิทธิ์ของ User AIS Fiber นะครับ ก็เลยได้เครื่องเร็วหน่อย หลังจากที่กดกันมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่ได้สักที กดปุ่ม on power เครื่อง PS5 นะครับ ที่ปุ่มล่าง จากนั้นก็ดูสัญญาณไฟที่ตัวเครื่องนะครับ ที่เป็นสีฟ้าก็จะเรืองแสงกระพริบขึ้นมา เท่านี้เครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับ เรามาดูที่หน้าจอทีวีกันที่ Sony Bravia เมื่อเราเปิดเครื่องตัว Sony PlayStation 5 ก็ปรากฏที่หน้าจอโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าทีวีใครไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ดูที่ Input นะครับว่าเราเลือกช่องสัญญาณได้ถูกต้อง เท่านี้นะครับ เครื่อง PlayStation ของเราก็พร้อมสำหรับการตั้งค่าครั้งแรกนะครับ ให้เราต่อสาย USB Type C to Type A นะครับ ระหว่างตัวเครื่องกับตัว controller นะครับ แล้วก็กดปุ่ม PS บริเวณตรงกลางของ controller จากนั้นนะครับ ระบบจะให้เราตั้งค่าภาษาที่ใช้งานนะครับ ตัวนี้นี่มีภาษาไทยให้เลือกด้วย แต่ว่าผมจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นก็ Confirm ระบบจะให้เราปรับการแสดงผลที่หน้าจอนะครับ ว่าขอบจอตรงกับหน้าจอทีวีของเราหรือไม่นะครับ จากนั้นก็เป็นเรื่องของการ setup ค่าต่างๆของทีวี ในเรื่องของการปรับโหมด HDR หรือตัว High Dynamic Range นะครับ ดูความสว่างความมืดของหน้าจอเมื่อใช้ตัว PlayStation 5 ตอนนี้ก็เลือกได้ตามที่เราต้องการ สำหรับใครที่มีแผ่นดิสเกมนะครับ ก็มาทดลองในขั้นตอนนี้ได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนได้เช่นกัน จากนั้นนะครับเป็นเรื่องของการปรับโหมด power ต่างๆนะครับ อาจจะปรับเป็น Optimize นะครับ แล้วก็เลือกโอเคเพื่อไปที่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ระบบ PlayStation 5 จะให้เรายอมรับ license การใช้งาน ก็เลือกที่ I agree นะครับ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็กด Continue เพื่อทำการอัปเดต เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำการ Restart เครื่อง PlayStation Restart เสร็จก็กดปุ่ม PS อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตัว controller จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ก็คือเรื่องของการ Login ใช้งานตัวเครื่องนะครับ สำหรับท่านใดที่มี User หรือ Account อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ Sign in ลงทะเบียนเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ แต่สำหรับท่านใดยังไม่มีก็ให้ Create ตัว Account ที่หน้าจอนี้ได้เลย สำหรับผมได้ Create ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ Login ด้วยอีเมล เดี๋ยวจะทำคลิปแยกวิธีการลงทะเบียน User มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเรากรอกอีเมล address แล้วก็ตามด้วยตัว Password ของเรานะครับ แล้วก็กด Done เพื่อทำการ Sign in รอสักครู่หนึ่งครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลของ Account ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการกด next ไปขั้นตอนต่อไป จากนั้นนะครับ ระบบจะให้เราอัปเดต information หรือข้อมูลของเรานะครับ จะเป็นการใส่ชื่อใส่นามสกุล ซึ่งตรงนี้เราใส่อะไรก็ได้นะครับ จากนั้นมาเลือกโหมดความเป็นส่วนตัวนะครับ ถ้าคุณอยากจะเล่นกับเพื่อน หรือว่าอยากจะเปิดตัวสำหรับเล่นในโลกโซเชียลก็ทำได้นะครับ หรือจะโซโล่เล่นคนเดียวก็ทำได้เช่นกัน เมื่อเลือกในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รออีกสักครู่หนึ่ง ระบบจะให้เราตั้งค่า passcode นะครับ หรือว่ารหัสผ่าน อย่างในกรณีที่เรา log out แล้วก็มี user หรือมี account มากกว่า 1 คนนะครับ ก็ใช้เป็นรหัสเพื่อ secure ตัว account ของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นตัวเลขตาม controller ได้เลย confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตั้งค่า passcode เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ two step verification นะครับ เราสามารถที่จะ verify หรือยืนยันตัวตนได้โดยวิธีการ verify ผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับ สามารถเลือกว่าจะ verify หรือยืนยันตัวตนเลย หรือว่าข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ผมเลือกที่จะทำเลย ก็มา add mobile number นะครับ ก็คือการเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ของเราที่จะส่ง message จากนั้นก็รอรับ message นะครับ แล้วก็ยืนยันตัว message ที่เป็นตัวเลข นี่นะครับเราก็จะเอาตัวเลขที่ได้จากการ Verify ผ่านทางสมาร์ทโฟนของเรานะครับ มาพิมพ์ลงไปนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อย จากนั้นนะครับมาดูที่หน้าจอของเราเมื่อทำการ Login แล้ว เราก็จะพบว่าจะมีเกมบางเกมนะครับที่เราเลือกไว้ในตัวเกม Library แล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดลงมาที่เครื่อง PlayStation ได้ ตัวเครื่อง PlayStation นะครับ นอกจากใช้เล่นเกมแล้ว เรายังสามารถเลือกแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นดูหนัง หรือฟังเพลงหรือสตรีมมิ่งต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และแล้วการ setup ตัว PlayStation 5 ทั้งหมดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Welcome to PlayStation 5 ทำการ Login ตัว Account ของเรานะครับ จากนั้นก็อาจจะมีการอัปเดตตัว controller สักนิดหนึ่งนะครับ ให้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันปัจจุบัน รอสักครู่หนึ่งครับ อันนี้ผมดาวน์โหลด Ghost of Tsushima ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่โค้ดสำหรับดาวน์โหลด God of War ที่เราได้ license card มานะครับ ที่ bundle อยู่ในกล่องนะครับ ไปที่เมนู PlayStation Store นะครับ แล้วก็เลือกเมนู More นะครับ ด้านขวาสุดที่เป็นจุดๆ ไปที่ Redeem Code เมนูที่ 2 เพื่อที่จะทำการแลกโค้ดที่เราได้มานะครับ โค้ดจะมี 12 ตัวอักษรนะครับ ไปดูบริเวณหลังการ์ดนะครับ เราจะต้องขูดด้วยเหรียญที่ตำแหน่งนี้ เพื่อให้ได้ตัวอักษรที่เป็น License Code นะครับสำหรับไปกรอกในระบบ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ตัวอักษรทั้ง 12 ตัวนะครับ ถ้าเรากรอกโค้ดได้ถูกต้องนะครับ จะปรากฏหน้าจอที่บอกว่าโค้ดตัวนี้จะเป็นโค้ดของเกม God of War Ragnarok นะครับ ให้กด Continue ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวนี้จะมี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่เป็น PlayStation 5 แล้วก็ PlayStation 4 นะครับ ให้เลือกตัว PlayStation 5 แล้วก็ดาวน์โหลด นี่ผมดาวน์โหลด Ghost of Tsushima ค้างไว้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง พอดาวน์โหลด Ghost of Tsushima เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาสู่ขั้นตอนของการดาวน์โหลดเกม God of War Ragnarok นะครับ จะใช้เวลาสักนิดนึงเนื่องจากว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนนี้ไป ตอนนี้ก็ดาวน์โหลด God of War Ragnarok นะครับ ที่เป็นชุด bundle เรียบร้อยแล้ว เท่านี้เกม God of War Ragnarok ก็พร้อมให้เราผจญภัยไปกับเกมแล้วนะครับ เกมก็จะเริ่มที่การตั้งค่า config ต่างๆของตัวเกมสักก่อนนะครับ เรื่องของการแสดงผล ต้องยอมรับว่ากราฟิกของตัวเกม God of War เนี่ยทำได้น่าทึ่งนะครับ และมีรายละเอียดของตัวละคร แล้วก็ฉากแผนที่ที่สวยงามมากนะครับ เราสามารถเลือกความยากง่ายของตัวเกมได้นะครับ ตัว story ของเกมจะค่อนข้างยาวเลยทีเดียว เหมือนเราดูหนังไปพร้อมๆกับเล่นเป็นตัวละครในเกมนะครับ ฉาก open ก็ถือได้ว่ามีรายละเอียดที่ยาวสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เคยเล่นภาคก่อนอันนี้ก็อาจจะงงนิดหน่อยเหมือนกัน แต่ก็สามารถเล่นได้นะครับ ไม่มีปัญหากับการเล่นเกมแต่อย่างใด และนี่ก็คือการแกะกล่องรีวิวตัว PlayStation 5 นะครับ ที่เป็นชุด God of War Bundle นะครับ คลิปที่ 2 ก็จะเป็นคลิปที่เราแนะนำเรื่องของการ setup ตัว PlayStation 5 ครั้งแรกนะครับ การตั้งค่า controller การตั้งค่าแสดงผลต่างๆ รวมทั้งการ Login ตัว Account ของเราด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการในการแลกโค้ดสำหรับตัวเกม God of War ที่ bundle มาในตัว PlayStation ของเราด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ